สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ชาว GTH ON AIR ทุกคนนะครับสำหรับเดือนธันวาคมส่งท้ายปีที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้แฟนๆ GTH ON AIR ทุกคนนะครับ มีความสุขสุดยอดต้อนรับปีใหม่กันนะครับ จากผลงานที่ผมตั้งใจเต็มร้อยเพื่อนำมาฝากกับทุกๆ คนนะครับ ตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทางรายการ Play Cineplex นะครับ ก็จะมีภาพยนตร์มากมายเลยที่ผมมีส่วนร่วมนะครับ บางเรื่องนี่ก็ผมเล่นอย่างเดียว อย่างเช่น ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นก็ไปติดตามกันนะครับ บางเรื่องก็เล่นนิดเดียวมากๆ อย่างสายลับจับบ้านเล็ก หรือบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ผมเขียนบทด้วยเล่นด้วย อย่างกวยมึนโฮนะครับ หรือบางเรื่องก็เขียนบทอย่างเดียว อย่างพี่มากพระโขนงนะครับ ก็รับรองว่าโอ้โหทั้งหมดนี่สร้างความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมได้แน่นอนนะครับ และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ โอ้โห ยังมีซีรีส์ภาคต่อของภาพยนตร์ระดับ 150 ล้านนะครับ อย่าง ATM เออรักเออเร่อนะครับ กับ ATM 2 ครับคู่เว่อเออเร่อเออรักนะครับ เป็นชีวิตหลังแต่งงานของเสือและจิ๊บจะเป็นคู่กัด แล้วก็เป็นคู่รักกันด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวละครอีกมากมายที่เป็นสีสันที่มาเพิ่มเข้ามานะครับ รับรองว่าโหมันครับหัวร้อนกรามค้างแน่ๆ และใครที่ยังคิดถึงหมวดโอภาสนะครับ มากันให้ครบเลย หมวดโอภาสซีซั่น1ซีซั่น2 ลามไปนู่นเลยครับ ตั้งแต่ตอนที่หมวดโอภาสอยู่ในสายลับเดอะซีรีส์นะครับ ใครที่ชื่นชอบหมวดโอภาสก็รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห รับรองว่าได้เห็นหน้าผมกันบ่อยจนเหมือนเป็นญาติเป็นสมาชิกในครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานทุกชิ้นของผมที่ผมทำด้วยความตั้งใจ 100% ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ และรับชมรายการอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ได้ทางช่อง GTH ON AIR นะครับ ผ่านทางเคเบิลชั้นนำและกล่อง GMMZ ครับ